การสื่อสารที่ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาแต่แคร์เนี่ยสำคัญมาก แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากนะ คือการสื่อสารเนี่ยมันเป็นการ เรียกว่าอะไรนะคะ รู้บอกให้รู้กันอะบางอย่างเรามองว่าเออก็น่าจะรู้อยู่แล้วปะเรื่องแค่นี้อันนั้นอะเราจะไม่ใช้กัน อะไรที่ควรบอกก็ต้องบอก อะไรที่ควรสื่ออะไรที่ควรพิมพ์เข้าไปให้ชัดใน Google Sheet ก็ต้องพิมพ์ให้ครบ อันนี้จะมีการเช็คนะคะ เราต้องทำให้เรียบร้อยเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องมีการทำงานซ้ำซ้อนต้องมาโทรเช็คกันอีกอะไรเงี้ยโอเค แล้วหากว่ามีการเกิดการว่าโอเค เจ้าของคนนี้ไปบอกเซลล์แบบอื่น บอกเราแบบอื่น สุดท้ายข้อสรุปมันจะอยู่ที่เซลล์นะ เพราะบางทีอ่ะอาจจะเป็นว่าตอนที่เราโทรไปประมาณเดือนมกราอย่างเงี้ย เจ้าของบอกว่าเออเออลดได้เออยอมก็ได้อะไรเงี้ย แต่พอเดือนกุมภาเจ้าของรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนเนี่ย จริงๆอ่ะเดี๋ยวทางบริษัทเราเนี่ยจะมีระบบหลังบ้านที่จะเก็บข้อมูลตรงนี้ว่าเออเนี่ยเจ้าของเคยให้เราราคานี้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาสื่อสารกันแล้วก็วางแผนร่วมกัน เพื่อจะหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเคสเคสเป็นเคสเคสไป เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นประจำแต่มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้น สิ่งที่ควรจะกระทบไม่ควรเป็นความสัมพันธ์ระหว่างทีมเราและทีมเซลล์ สิ่งที่ต้องรักษาไว้ก่อนคือความสัมพันธ์ในทีมเนาะพี่ก็คือบริษัทเราให้ความสำคัญมากๆกับความสัมพันธ์ของพนักงานในบริษัท โอเคนะ ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะคะว่าสื่อสารชัดเจน การวางแผนร่วมกันที่ดี และมีความสัมพันธ์ที่ดีในบริษัทเนี่ยชัดเจนเนาะซึ่งการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนเนี่ยก็คือรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ก่อนให้เรียบร้อย การถ้าเรารับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้ดีเนี่ยยังไงระหว่างทางอ่ะมันจะไปได้ดี เพราะว่ามันเหมือนเราทำถูกต้องแล้วอ่ะเนาะถ้ามีอะไรขึ้นมาคุยเนี่ยก็ชัดเจนว่าฉันทำถูกต้องมาหมดแล้วประมาณนี้